เลยแต่คนละสี
แล้วก็ชุดเดลไง พระแก้วมรกตมาเลยจ้ะ
ชุดเดลอ่ะมันมีไวรัลตรงพระแก้วมรกต แต่ตัวสีชุดอ่ะคือถ้าไม่ใช่เดลใส่ก็ ไม่รอดเหมือนกันนะคนอื่นอ่ะมันต้องคนผิวสีหน่อยอะเนาะ หนูชอบชุดของ น้องคนนี้
โอ้ยคลิปที่
ชอบเลย
มีนายยิ้มทักทายคนสวยมากเลย
ชุดของน้องวีวีสวยอ่ะ
เนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรไบแอด
อาการของคนหลงลูกตัวเอง
เออเครื่องเพชรเครื่องหัวสวยมากเลยแบบเวลาตอนแรกคิดว่าชุดอะมันแบบเพชรเล็กๆที่เราเห็นในภาพใช่ไหมล่ะแต่พอเรามันเคลื่อนไหวในวิดีโอปุ๊บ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 ทั้งชุดเลยเนาะ
อืม เลือก
แต่ได้อยู่ข้างพีเอสไหมพีเอสนอยไหมวันนี้
ไม่ พี่เอส is very happy แต่ว่านั่งอยู่ข้างกันก็บ่นอยากกินทุเรียนอยู่นั่นน่ะ
มันยัง
งั้นละชุดรอบชุดไทยยังไม่ทันจบเลยชีออกไปละ โทรหาก็ไม่รับละ
พี่นี่ขออนุญาต
จะล้นออก
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะฟังนะทุกคน
มันอิ่มความสุขจะล้นออกปากอยู่ละ นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู มันอิ่มความสุขจะล้นออกปากอยู่ละ นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู
จริง
จะบอกว่าตอน
แต่จะพูดว่าอะไรรู้ป่ะ คือถ้าแม่ทันหนังเรื่องเนี้ย
เออ
<laughs> ไม่ธรรมดานะ
แม่เปียทิพย์แม่เปียทิพย์
เออ
แม่เปียทิพย์เคยเลี้ยงเคยเอา พ่อแบบนี้ไปเลี้ยง เออเป็นคนเคยเป็นอุปการะพ่อหมามีเมื่อตอนที่พ่อหมามีเป็นวัยเป็นเด็กๆวัยรุ่นใช่
โห
ไปเป็นคนในเป็นคนในบ้านเขาอะไรเงี้ยอืม
โอ้โหวีนาลงเพจใหญ่ทุกสื่อทุกเพจทุกพื้นที่
อืมสุดๆอยากฟังพี่วีนาสัมภาษณ์ปอเปียะ
เนี่ยเมื่อกี้หนูที่หนู
เออ
ตั้งใจฟังอยู่อะ
เออเออเขาว่าไงมั่ง
พี่ฟินลองไปเปิดฟัง
มาเปิดฟังเปิดฟังเปิดฟังพี่วีนาสัมภาษณ์กับปอเปียะเนาะ พี
แต่ตอนนี้หนูง่วงแล้วอะ
เดี๋ยวขออยู่กับพี่10 นาทีพี่ให้ไปนอนละ
โอเค
ได้ใช่ปะ
ได้
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้อะ
โห
พูดว่าอะไรอ่ะ อ่ะมาฟังกัน
ธรรมชาติเราก็จะทานเย
โอ้ my god ตื่นเต้นมากพี่ปอเปี๊ยะจะบอกว่าตอน
้
10 โมงเช้ากองให้เอาชุดมาซ้อมนะ แต่หนูบอกกองเลยว่ากองขาหนูขอร้องเขาทำได้1
ใช่
วัน1 วันเอง ก็เลยขอแบบว่าไม่ได้เอามาซ้อมจริงๆ แล้วได้ใส่จริงๆอ่ะตอนประมาณแต่งหน้าเสร็จ 4 โมงเย็น
ค่ะ เราได้เรารู้เรื่องราวดราม่าไหมว่าชุดประจำชาติของเราอะโดนเทไปตอนที่วันที่เรากลับจากภูเก็ต
ค่ะ ก็เห็นวันนั้นนะคะเห็นพร้อมทุกคนเลยก็คือเห็นว่าเออเขายกเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เข้าใจเขานะคะว่าด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยมันมีหลายๆอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือก้าวเดินต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในเส้นทางการไปสู่มงกุฎมันมีดราม่านี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดราม่าหนึ่งวีนาจัดการกับความรู้สึกยังไงบ้างคะในระหว่างที่เส้นทางไปสู่ความสำเร็จมันมีอุปสรรคแบบเนี้ย
ค่ะ วีนาทำความเข้าใจมากกว่าค่ะว่าการมาประกวดเนี่ยมันก็จะมีทั้งส่วนที่แบบว่าลื่นไหลไปหมดเลย แล้วก็ส่วนที่แบบว่ามีอุปสรรคติดขัดไปหมดเลยอะไรเงี้ยสิ่งที่เราทำได้คือเดินต่อไป แล้วก็หาทางออกกับแต่ละปัญหาทีละปัญหาทีละ step เพราะว่าถ้าเรามานั่งเครียดแล้วเรามานั่งวิตกกังวลอ่ะมันจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด
ค่ะ
ก็เหมือนกับเรื่องนี้เหมือนกันพอวีนารู้ว่าเขาเปลี่ยนปุ๊บ
ค่ะ
ทาง PD ก็ทักมาเลยว่าเอายังไงดีเราก็คุยกันว่าโอเคงั้นก็ให้จัดการทำใหม่เลย ใครทำได้บ้างแล้วก็เป็นคนใกล้ตัวอย่างพี่เอกกับพี่แบงค์อันนี้ต้องขอบคุณเขามากๆที่เขารับทำงานนี้ให้ แล้วเขาบอกว่าโอเคจะทำให้เต็มที่เขาเองก็ไปตามหามาอีกใครจะทำหัวใครจะทำสร้อยอะไรเพราะมันทำไม่ทันจริงๆถ้าทำเองหมดอ่ะ
ค่ะ พี่แบงค์คนสร้างศิลป์นี่คือแบบทำภายในระยะเวลากี่วันนะคะ
ใช่ คือจริงๆอ่ะที่ทำที่ได้อุปกรณ์มาแล้วอ่ะแค่24 ชั่วโมงนะคะ ที่บอกว่า3 วันนี่คือวันแรกที่รู้ว่าคืออยู่ภูเก็ตแล้วเขาอยู่ภูเก็ตกับวีนาด้วยเขาไปตามถ่ายรูปไปตามดูแลต่างๆเขาบินมาถึงที่กรุงเทพวันที่ จากกลับจากภูเก็ตอ่ะ5 ทุ่มคืนนั้น วันต่อมาไปหาซื้อของ ซื้อนู่นซื้อนี่ต้องเอาของมาประกอบกันตามหาคนนู่นคนนี้ทำหัวทำอะไรอย่างเงี้ย อีกวันหนึ่งถึงจะได้มานั่งเย็บ มานั่งสอยมานั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยขนทั้งทีมสระบุรีไปนั่งสอยกันที่เห็นออกมาว่านั่งรุมกันเป็นวงกลม แล้วชุดก็ได้มาเสร็จวันนี้คือทำจริงๆอย่าง24 ชั่วโมง
โอ้ใช้เวลาทำ24 ชั่วโมงในขณะที่หลังบ้านวุ่นวายอ่ะเอาจริงๆเราที่ต้องคอยซ้อนอยู่บนเวทีเราเป็นห่วงหรือเราแบบ
ค่ะ
รนกับ
เออเออเอออยากดู
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทีมไหมคะ
จริงๆวีนาคอยถามค่ะว่ามีไอเดียชุดยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าบอกตรงว่าเวลาระยะเวลาสั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ร่วมเข้าไปดีไซน์ด้วย แต่เขารู้อยู่แล้วว่าเราชอบแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบว่าถามเขาว่ามีผ้ามีอะไรไหมมีอะไรพิเศษที่เราเล่นได้บ้าง ก็เลยบอกว่าเราจะได้จินตนาการไว้ตอนที่ครูให้ซ้อม เราก็จินตนาการตอนออกไปซ้อมก็คิดซะว่ามีผ้ามีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สุดท้ายเขาก็มีไอตัวถือที่เป็นนกยูงให้
ค่ะ
ค่ะ ก็ซ้อมออกมาเมื่อกี้แหละก่อนที่จะขึ้นโชว์ซ้อมกันแล้วก็เดินอย่างที่ออกมาได้
โอเค ได้ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะในฐานะที่วีนาเนี่ยได้รับกำลังใจจากทีมพี่เอสที่มอร์ฟีนที่ชี่เยอะมากเลย ในวันที่เขาเจอปัญหารวมไปถึงพี่แบงค์ด้วย
ค่ะ
อยากให้วีนาให้กำลังใจทีมสระบุรีหน่อย
เทศไทยที่สุดช่วยลดการเสียวฟัน
โฆษณาแป๊บนึงนะ
เหมือนกันเมื่อกี้ของหนูถึงท่อนนี้ก็โฆษณา
ว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟัน
มาจังหวะเดียวกันเลย
ภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นาน
อืม
tie-in นะเนี่ย
เอ้ยกำลังตั้งใจฟังเลยอ่ะ
เทศไทย
ไม่จบ
ในวันที่เขาเจอปัญหารวมไปถึงพี่แบงค์ด้วย
ค่ะ
อยากให้วีนาให้กำลังใจทีมสระบุรีหน่อยค่ะ
จริงๆทีมสระบุรีเก่งมากทุ่มเทมากจริงๆแล้ววีนาบอกเลยนะว่าไม่ว่าจะมีกี่ดราม่าเนี่ยคือเขาไม่ยอมแพ้เขาสู้ต่อวีนาอยากจะส่งกำลังใจของวีนานะคะให้ทีมมาว่าทุกวันนี้ที่วีนาทำได้แบบนี้ไม่มีความเครียดไม่มีความวิตกกังวลเป็นเพราะว่าทีมดีจริงๆแล้วทีมพร้อมที่จะ support อยู่เสมอเลยถ้าไม่มีทีมก็จะไม่มีวีนาที่มายืนอยู่ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นขอบคุณ PD ทั้ง3ท่านแล้วก็ทีมสระบุรีทุกคนนะคะความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในวันที่13ทุกคนมีส่วนเท่าเทียมกัน
ค่ะ
และวีนาก็จะดีใจมากๆถ้าวันนั้นเราได้ฉลองไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณวีนามากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และทุกคนอย่าลืมเชียร์และให้กำลังใจวีนาแล้วก็ผู้เข้าประกวดอีก
สวยจัง
76 จังหวัดในวันที่ 20 และ 23 สิงหาคมนี้นะคะ รอบ Preliminary แล้วก็รอบ Final Miss Universe Thailand 2025
ไม่เคยลืมพวกเราเลย
เพราะเราวือน้องทุกวันน้องจะลืมเราได้ไงคะเราวุ่นวายเกินเรื่องเกินราวกันทุกวัน วีนาไม่เคยมีความรู้สึกว่าโดดเดี่ยวแต่วีนามีความรู้สึกว่าวุ่นวาย
วีนารู้สึกว่าไพ่แม่โอชินแม่นมากเลยค่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง วุ่นวายวีนารู้สึกแบบว่าเลิกยุ่งกับหนูสักทีได้ไหมอันเนี้ยถ้าทีมอื่นก็บอกเท PD ไม่สนใจ PD ทีมนี้เมื่อไหร่จะเลิกยุ่งกับหนู
วีนาเหมือนเด็กยมมืออะทุกคนยมมือเดี๋ยวคนนั้นอุ้มเดี๋ยวคนนี้อุ้ม
เดี๋ยวแม่ชี่จะเอาอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ซินจะอย่างวีนาเลิกยุ่งกับหนูได้ไหมคะเทหนูไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยปล่อยหนูอยู่กับพี่แบงค์ได้ไหมคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณติ๊กเกอร์ค่ะ
เออ แม่ปล่อยหนูอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นมีจังหวัดอื่นก็ PD เท PD ไม่สนใจเลยของเรา PD สนใจมากเกินไป PD วุ่นวือมากเกินไป
อบอุ่นจนร้อน
PD วุ่นวายมากเกินไปอะไรเงี้ยแล้วว่าทำไมวันนี้คือไม่ได้ใส่ชุดเหลือบแดงอะ ชุดสีน้ำเงินสวยกว่าเหรอ
อันไหน
ไอชุดที่ขึ้นเวทีสปีช
อ๋อผมว่าเอามาสองชุดเพราะตอนแรกอะเมื่อคืนผมไม่รู้ว่าแบบ ได้หาอยากหากันมีใครส่งมาผมก็เลยรีบโทรหาพัดใช่ไหมบอกว่าพัดเอามาหน่อยนะอะไรเงี้ยนางก็รีบมาให้เรียบร้อยคราวนี้พี่เอ็กซ์ส่งมาพอดีเหมือนกันครับตอนเย็นก็เลยให้น้องลองคราวนี้ดันขามันลอย
อ๋อชุดพัดขาลอย
แล้วคราวนี้ใช่ครับคราวนี้ก็หยิบสีแดงมาใส่แล้วตอนเลือกนางเอาหนูเอาชุดไหนหนูเลือกเลยแล้วบอกแม่หนูเอาสีแดงสักพัก แต่ว่าหนูว่าถือเคสนะแม่เรื่องสีแดงแม่ลองเปิดวันที่นะก็เตรียมตัวจะใส่เลยปุ๊บ
วันจันทร์ห้ามใส่สีแดง
วันจันทร์วันนี้วันจันทร์ใช่ป่ะใช่อุ๊ยกาลากนีสีแดง
ใช่
เปลี่ยนน้ำเงิน <laughs> ก็เลยไปเปลี่ยนในห้องก็แหละก็ไปเปลี่ยนสีน้ำ
คือนางเป็นคนมูนางคนเชื่ออะไรแบบนี้
แล้วเปลี่ยนสีน้ำเงินแล้วก็
จริง
กางเกงมันไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนใส่กางเกงพัด
ไฟนอลนางไม่ให้ใส่สีแดง
ก็ยังว่าทำไมกางเกงมันไม่เข้ากับเสื้อเลยวะอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไปปิดไฟก่อน
แม่เนี่ยแม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะอันเนี้ยแม่ชี่กำลังไล่พี่แม่ชีวินบอกว่าปิดไลฟ์นะฉันจะปิดไฟแล้ว
ทิ้งกูอีกอะ เขาตั้งชื่อทีมสระบุรีว่าทีมสวือ ชาวนาวือเป็นแฟนคลับของวีนาแล้วก็ทีมของวีนาชื่อทีมสวือ
เอาละเอาละ
ค่อนข้างจะวุ่นวือพี่เอสก็จะต้องรู้ว่าคำถามนี้อะไรแล้วต้องเตรียมยังไงแล้วน้องจะใส่อะไรอย่างเงี้ย แม่ชีก็จะบอกว่าแต่งหน้ายังไงทำผมยังไงน้องไม่ใส่อันนั้นอันนี้เหรออะไรเงี้ยแม่ฟินก็มึงทำคลิปหรือยังมึงทำรูปหรือยังรูปเป็นยังไงรูปลงหรือยังลงตอนไหนสวือ เอาละ
อันนี้คือไล่ปะเนี่ยไล่ไปบอกพี่ปีหนูง่วง
จังหวัดสวือบุรี
ป้าเจหลับแล้ว
แม่ฟินจะขึ้นไลฟ์อะไรอีกชั่วโมงหนึ่งแม่ฟินต้องไปสนามบินแล้วค่ะ
ชิปิดไฟไล่ละ
น้องต้องกินอะไรไหมต้องไปยาป้ายปากอะไรมีไหมแบงค์ดูให้น้องหน่อยนะพวกนี้
มี
นางถามผมวันนี้ผมไม่ได้นางนั่งแต่งหน้าอยู่ใช่ปะนางหันมาถามแม่
เอ้ยไม่ปิดไม่ได้ยินเสียง
นางถามหนูว่านางแต่งหน้าอยู่นางหันมาถามหนูว่าแม่หน้าหนูมีอะไรผิดปกติปะ ก็ไม่เห็นมีนี่ เนี่ยตรงนี้มันบวม เอ้าแล้วไปโดนอะไรมาไม่เห็นมีอะไรเลยนะหนูก็บอกมันอย่างเงี้ยหนูเคี้ยวข้าวแล้วมันกัดปากหนูเอง
สามรอบด้วยนะ
แล้วหนูก็เลยว่า
กินกี่รอบนะพี่ปิน
หรอ เคี้ยวแรงขนาดนั้นเลยเหรอคราวนี้ก็เลยบอกว่าเคี้ยวสิแม่เนี่ยบวมมันแต่หนูมองไม่เห็นนะคือแบบมองผ่านๆนะมองไม่เห็นหรอกก็เลยก้มไปดูว่าโอ้โหเคี้ยวข้าวแรงเหมือนกันนะเราอะ
โดนที่เดินสามรอบอ่ะ
โหช้ำมากอ่ะ
นี่ช้ำมาก
ดูในไลฟ์ช้ำมากอ่ะ
ช้ำมาก
สุดๆงง
คือแม่ฟินตอนนี้แม่ฟินพยายามติดต่อวีนาน้อยแม่ฟินพยายามคุยกับวีนาน้อยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนแบบอารมณ์แปรปรวนแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโผงผางแล้วแม่ฟินอ่ะอยากคือในการประกวดอ่ะอยากให้วีนา คือวีนามันจะชอบอยู่อะไรที่มันสบายใจอ่ะ ทีเนี้ยความโผงผางของแม่ฟินอ่ะจะทำให้วีนาปวดหัวกูก็เลยไม่คุยกับวีนาใช้วิธีโทรหาแบงค์โทรหาชี่เอาไปสื่อสารกับน้องเพราะถ้าน้องจะแบบวือกับกลัวน้องจะรู้สึก อะไรอย่างเงี้ยได้ออกปะ
เดี๋ยวน้องจะยมมือเกินไปทุกคน
พยายามไม่สื่อสารกับวีนาไม่คุยเองไม่คุยเองมาตั้งแต่เข้ากองแล้วนะเพราะรู้สึกว่าถ้าฉันคุยเองอ่ะน้องจะ
เลี้ยงวีนาเหมือนเลี้ยงอันดาแม่ปีนตอนเนี้ย คุยกับลูกผ่านคนอื่น
วันเนี้ยอันดาอยากมาเล่นกับแม่มากเลยแต่วันนี้กูเครียดมากเพราะว่าแบบจะต้องนึกออกไหมช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก่อนขึ้นเวทีอ่ะมันคือสุดๆอ่ะแบบเร่งอันนั้นเอาอันนี้อะไรอย่างเงี้ย อันดาอยากมาเล่นกับเจเจไอ้มะปางมา อันดาอยากเล่นกับเจเจโทรบอกยายบุญขอร้องอ่ะวันนี้ขอวันหนึ่ง เอาลูกไปเลี้ยงหน่อยอยากให้เข้ามาได้ไหมคือนึกเข้าใจอันดาป่ะมันจะมีความต้องการมากมายอ่ะคือเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว แต่อันดาพูดคำนึงอ่ะ ถ้ามามีจะไปตอนไหนมามีต้องบอกอันดานะอันดาจะกอดมามีอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็หอมแก้มมามีแล้วเนี่ยฉันจะไปไม่บอกมันน่ะต้องไปหอมมันด้วยหอมมันได้ไหม ไม่แวะเข้าไปหอมบอกวันนี้ไปก่อนนะอย่างเงี้ยแค่นี้พอได้ไหม
เออไปหอมแก้มอันดาปะผัวหนูจะนอนละ
เออขอบคุณนะแล้วก็ไม่สนใจกูอีกละ
แค่นี้ก่อนนะ ผัวจะนอนละ
ผัวหลับแล้วผัวบนละอ่ะงั้นเราเจอกันพรุ่งนี้
อืม บ๊ายบายนะทุกคน
พรุ่งนี้ ฟังพิชชี่อันนี้ซีเรียส เราเหลือไลฟ์แอคก้าสองรอบที่ต้อง tie-in
โอเค
พิชชี่ผู้พี่ไปเกาหลีพี่จะไลฟ์จากเกาหลีพิชชี่ให้คนเบิกแอคก้า ให้จันประสานเอาแอคก้าไปให้พิชชี่พี่เอสแล้วทุกคนต้องมีแอคก้าในมือ tie-in สองรอบโอเคไหมเพราะไม่งั้นคือไม่มีเวลาแล้วเพราะเรามีเวลาน้อยมากโอเคตามนั้น เอาไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ครับบ๊ายบายแม่เดินทางดีๆนะครับ